สวัสดีครับ พบกับผมปรมาจารย์โบบิผู้อำนวยการศูนย์แว่นตา ISOPTIK วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเลนส์เปลี่ยนสีดีหรือไม่ช่วยป้องกันรังสี UV ได้จริงหรือไม่ เลนส์เปลี่ยนสีเหมาะสำหรับคนที่ต้องออกทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นประจำ ลักษณะของเลนส์เปลี่ยนสีหรือเลนส์เปลี่ยนสีอัตโนมัติจะทำงานเมื่อโดนรังสี UV เมื่อโดนรังสี UV สารเคลือบเลนส์เปลี่ยนสีที่เคลือบอยู่บนผิวเลนส์ก็จะเปลี่ยนสีเข้มขึ้นตามรังสี UV ที่กระทบและขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ เลนส์เปลี่ยนสีจะเปลี่ยนสีได้เข้มเทียบเท่ากับแว่นกันแดดที่ระดับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส บ้านเราเป็นเมืองร้อนการเปลี่ยนสีก็จะไม่เข้มมากเท่าไหร่ได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนที่เคยมีประสบการณ์ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยใส่เลนส์เปลี่ยนสีแล้วไปเที่ยวในประเทศที่เป็นเขตหนาวหรือเขตที่อุณหภูมิเย็นประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสหรือต่ำกว่าเลนส์เปลี่ยนสีจะเปลี่ยนสีได้เข้มถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้มเหมือนแว่นกันแดดเลยครับเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยจะมีสองชนิดก็คือชนิดที่ป้องกัน UV ได้ สี่ร้อย นาโนเมตร กับเลนส์เปลี่ยนสีที่ป้องกันรังสี UV ได้น้อยกว่า สี่ร้อย นาโนเมตร ที่ ISOPTIK เราใช้เลนส์เปลี่ยนสีที่ป้องกันรังสี UV ได้ สี่ร้อย นาโนเมตร เป็นมาตรฐานมาตั้งแต่ สิบห้า ปีที่แล้วเลนส์เปลี่ยนสีสามารถใช้กับเลนส์โปรเกรสซีฟได้ด้วยเลนส์เปลี่ยนสีในปัจจุบันมีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีเทาฟ้าสีเทา สีเทาเขียว สีชา สีม่วงตามความชอบของแต่ละคนสำหรับวันนี้ผมปรมาจารย์โบบิขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ